พื่อน อืม หาพระ ตัดอ่ะ อืม อืม สวัสดีจ้าวันนี้หนูนาจะพามากินเก็บของ กระเพาะปลาด้วยจ้ะอยากกินนานแล้วแหละ ใส่หมี่ด้วยหนูนาซื้อไข่ไข่อะไรนะ ไข่อันเนี้ยมาเพิ่ม ไข่นกกระทามาเพิ่ม อร่อยอร่อยเจ้านี่ถือว่าพักแต่พักที่จริงอ่ะ ถ้ากินก็พักอะไรก็ได้นะคือมันขาดไม่ได้ไม่รู้เป็นไรผักคอสไหม เออเออผักแตงก็ได้ ขาดพักเพื่อนๆอืม อืมอืม น้ำอยู่ข้างหลัง
ลองแบบบัวมาละ สักหน่อย
เอามาอยากลองอยู่ หาพระ โคเล รสชาติอร่อยเลยอ่ะ อืม อืม ใส่บัว บักแตง มันต้องสลัดอ่ะ อืม บักแตง ผักชี เขาใส่มาให้เราหน่อยเพิ่ม เราก็ใส่ผักซะด้วย อืม อืม แท่งมันใหญ่แล้วมันกรอบ หมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เยอะ แล้วเขาให้เยอะมากอะเพื่อนๆ สามสิบบาท
พวก
อืมอะไรทั้งหนาเนี่ย ไอ้นี่เป็นตะกินเถอะเนาะ
อืม อ่า
อิ่มนะเพื่อนๆ อาจจะไม่หมดนะเพื่อนๆเนาะ อืมแน่นท้อง อืม เบื่ออิ่ม อึ้งลึงเลยอะ ใครคิดว่ามาเยอะก็คือ แน่น อืม อร่อย เจ้ามันแน่น หนูนาที่ร้านเลยเลยจ้ะแล้วไว้กินต่อ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หนูนาเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อไปนะจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า อึ้งลึง